การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณคืออะไรขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ Queen ถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ ราศีเมถุนนะคะ อารมณ์ดี มองโลกในแง่ดี ทำงานเก่ง นิ่งเงียบนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็คือมีแผนการ มีเป้าหมาย มีสิ่งที่รอคอย แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดอยู่กับที่ โดยเฉพาะอะไรที่เป็นการปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหัวใจ มีเกณฑ์ว่าน่าจะมีคนรัก มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว คนที่คุณเฝ้ารอ คนที่คุณเฝ้าคอย สถานการณ์ความรักในตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่ห่างกัน อยู่กันคนละที่ หรือว่าอาจจะมีคำถามบางคำถามที่อยู่ในช่วงของการหาคำตอบในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ว่า มีเกณฑ์ว่าน่าจะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การเงินนะคะ การวางแผนนะคะ ความนิ่งนะคะ ความตั้งใจนะคะ การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณรอคอย ฟ้าวันใหม่นะคะ ความห่างไกลที่อดทนรอคอยมาสักพักนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ความไม่เข้าใจ การทะเลาะ เสน่หาสัญญา การผูกมัด การครอบครองนะคะ เจ้าของหัวใจนะคะ ปัญหาประเด็นเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับความผูกพัน เกี่ยวกับการครอบครอง ความหึงหวงนะคะ แล้วก็ ปัญหาความกดดันนะคะ หากว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคนรัก ความรัก หาทางออกไม่ได้ รอคอยให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ พลังงานตัวตนของคุณก็เหมือนกับว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของการคิดการทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความคาดหวัง เกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคตของคนรักความรัก อยากให้สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอยู่ในตอนนี้ พลังงานของคุณพลังงานตัวตนเนาะเหมือนมีความ ห้าสิบห้าสิบ ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าอยากให้มันเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจของคุณ ความคลาคาซัง ความกดดัน ความรัก ความคิดถึง ปัญหา อุปสรรค ความห่างไกลระยะทางนั่นเองนะคะ ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะคนที่มีรักทางไกลอยู่ห่างไกลกัน มีความคิดถึงนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลอื่น บุคคลที่สาม ปัญหารอบข้าง ปัญหารอบตัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากคุณทั้งคู่ แต่ก็เป็นปัญหาที่เข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญในคู่ของคุณก็ได้นะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะไปในทิศทางไหนนะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะคะ สิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงยังไง ความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ เก้าเหรียญ มีความสุข การดูแลตัวเองนะคะ ความรักตัวเอง การมีเหตุผลหนักแน่นมั่นคงนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้น มั่นคงมากขึ้น นิ่งมากขึ้น ไม่แกว่งไกว ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ชนะปัญหาแล้วก็อุปสรรคถึงเวลาที่จะผ่านพ้นปัญหาความไม่เข้าใจนั้นนะคะ จบสิ้นปัญหา จบสิ้นประเด็น จบสิ้นความไม่เข้าใจนั่นเอง การอดทน ความพยายามของคุณ ถึงเวลาแล้วที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้น การดูแลความอบอุ่น ความจริงใจ ความรัก มีเวลาให้กัน ความรักจะดีขึ้น จะอบอุ่นมากขึ้น จะมีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นทางการมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ แน่วแน่มั่นคงตั้งใจ แต่ค่อยเป็นค่อยไป ความรักจะดีขึ้นนะคะ เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น สิ่งที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นจะจบสิ้นไปนะคะ ความรัก ความเข้าใจ ความอบอุ่นจะเข้ามาแทนที่นั่นเอง ปัญหาอุปสรรคที่คุณกำลังพบเจออยู่แม้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็คาราคาซังแล้วก็รบกวนความรู้สึกรบกวนหัวใจของคุณมาสักพักแล้ว เรื่องราวนี้กำลังจะจบไปนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบได้เจอ ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น คนที่มีปัญหาประเด็นเกี่ยวกับมือที่สาม ปัญหาจากคนรอบข้างรอบตัว ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกกดดันไม่เข้าใจแล้วอยากให้ปัญหานี้มันจบไปไวๆ ปัญหานี้กำลังจะจบสิ้นไปนะคะ การมีเวลาให้การการหยุดอยู่ที่การ การคิดได้ การเป็นผู้ใหญ่ การดูแลปกป้อง การ support กันและกัน การดูแลกันและกัน แล้วคุณจะมีความสุขในชีวิตของคุณมากขึ้น หรือว่าบางทีนะคะ สิ่งที่คุณเครียด คุณอาจจะต้องถอยห่างออกมาสักพัก แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสอยู่ที่ปัญหาแล้วก็ประเด็น ดูแลตัวเอง รักตัวเองนะคะ สิ่งที่เป็นของคุณยังไงก็จะเป็นของคุณ เพราะพลังงานของคุณมี The Empress มีดีในตัวเองอยู่แล้ว มีความรัก มีความสำเร็จ มีความสุขในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น มี The Emperor เป็นพลังงานของความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จอยู่แล้ว หากว่าเขาเป็นของคุณ เขาก็จะเป็นของคุณ แล้วไม่มีวันไปเป็นของคนอื่น หากว่าพบเจอปัญหาอุปสรรค ยังไงก็จะผ่านพ้น แล้วความสุขก็จะกลับมาหาคุณเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณก็คือ ความสุขจะเกิดขึ้น ปัญหาคาราคาซัง ที่แก้ไม่ได้หรือว่ารบกวนหัวใจของคุณในตอนนี้กำลังจะจบสิ้นไปนั่นเองนะคะ